ต้องบอกว่าคันนี้เสิร์ฟพร้อมชุดโปแลนด์แท้ทั้งชุดมีอะไรมั่งที่เป็นของโปแลนด์แท้ๆแบบทั้งชุดเลยนะครับ
I see her rolling
สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านครับ เดี๋ยววันนี้มาดูอีก1คิวนะครับต่อเนื่องเลยนะครับ คันนี้นะครับเป็น ซูซูกิ Vitara นะครับ ลูกค้าจากสระบุรีนะครับ คันนี้เป็น Vitara แต่แฝงมาด้วยเครื่อง K24 เก็บห้องเครื่องมาสวยงามมากนะครับ คันนี้ลูกค้าก็เลือกมาเหมือนเดิมนะครับ เป็น kme nevo sky jet eco นะครับ ต้องบอกว่าคันนี้เสิร์ฟพร้อมชุดโปแลนด์แท้ทั้งชุดมีอะไรมั่งที่เป็นของโปแลนด์แท้ๆแบบทั้งชุดเลยนะครับ ไม่มีเกาหลีมาปน ไม่ว่าจะเป็นหัวฉีดฮานงฮาน่าไม่มีนะครับ หัวฉีดคันนี้เป็นหัวฉีดอเล็กบาราคูด้านะครับ แล้วก็กรองอเล็กอันต้า 360 องศานะครับ ตัวนี้ก็โปแลนด์แท้นะครับ เสิร์ฟคุ้มๆกับหม้อต้ม kme นะครับ คันนี้ลูกค้าเก็บห้องเครื่องมาอย่างสวยเลยนะครับ คันนี้นะครับ ผมจะทำให้ลูกค้าในชุดสายไฟ Gassing Premium Wiring by โชคดีแก๊สคาร์เซอร์วิสด้วยนะครับ คันนี้ขอเวลาลูกค้า 2 วันนะครับ ก็ลูกค้าจอดรถไว้ให้นะครับ ส่วนตัวถังนะครับ คันนี้ลูกค้ามีถังเดิมที่มันติดมาแล้วนะครับ เราเปลี่ยนเฉพาะชุดหน้า อัปเกรดเฉพาะชุดหน้านะครับ เดี๋ยวงานติดตั้งเราจะเป็นยังไง เดี๋ยวอีกสักครู่เดี๋ยวไปดูครับ เดี๋ยวจะพามาดูรายการติดตั้งนะครับ คันนี้จะเป็นหัวฉีดบาราคูด้านะครับ เป็นหัวฉีดที่มาจากประเทศโปแลนด์แท้ๆเลยนะครับ จับชุดกับชุด kme นะครับ ในรายการติดตั้งคันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสายไฟ Gassing Premium Wiring by โชคดีแก๊สคาร์เซอร์วิสนะครับ ก็จะอยู่ในท่อทนความร้อนอย่างนี้เลย มี marker wiring เรียบร้อยนะครับ สวยงามนะครับ เก็บห้องเครื่องสวยงามนะครับพอรถลูกค้าเก็บห้องเครื่องมาสวยแล้วนะครับ ส่วนตัวปลั๊กซ็อกเก็ตหัวฉีดนี่ก็ตัวนี้ถ้าจะ service อย่างสมมุติว่ามีการยกเครื่องยกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ไม่ต้องตัดสายหัวฉีดออกนะครับ ก็สามารถถอดปลั๊กออกเป็นท่อนหนึ่งได้เลยนะครับ สายไฟก็จะมาในท่อถัก PET อย่างนี้นะครับ มีโลโก้โชคดีแก๊สซิ่งด้วยนะครับ ไม่ได้เจาะตัวรถนะครับ ตัวนี้ใช้เป็นตัวล็อกฝากกับน็อตเดิมของตัวรถเลยนะครับเนี่ยครับ มี marker wiring ให้ทุกจุดนะครับ เวลาช่างจะไปซ่อมอะไรก็ซ่อมง่ายนะครับ ตัวหม้อต้มเป็นหม้อต้ม kme นะครับกรอง 360 องศา นะครับ ยึดกับ support ที่แข็งแรงนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นคุมด้วยกล่อง Realtek Standalone นะครับ ตัวนี้สามารถปรับจูนได้ทั้ง 2 โหมดนะครับ โหมดแก๊สแล้วก็โหมดน้ำมันนะครับ เดี๋ยวจะ advance องศาไฟให้ด้วยนะครับ จะจูนผ่านกล่อง Standalone เลยนะครับ ตัวนี้ ปัก AF เรียบร้อยนะครับ